ช่วงนี้เวลาทำงานกับพี่น้องชายหญิง ฉันรู้สึกว่าฉันอ่อนหัด และไม่คุ้นกับหลักธรรมมากพอ ในการเสวนาของเรา ฉันกลัวจะพูดอะไรผิดและจะโดนดูถูก ถึงมีแนวคิดหรือความเห็น ฉันก็แทบไม่แบ่งปันมันเลย ฉันเห็นทุกคนต่างแย่งกันพูด ส่วนฉันเอาแต่นั่งเงียบ ฉันไม่มีส่วนร่วมหรือทำในส่วนของตัวเองเลย เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมาก แต่ฉันไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เอ๊ะ มีใครเคยเจอแบบนี้บ้างไหม พวกคุณทำยังไงกันคะ
ตอนที่ฉันเริ่มทำหน้าที่ของฉันเป็นครั้งแรก เหล่าพี่น้องชายหญิงที่ฉันทำงานด้วยล้วนมีประสบการณ์ งานบรรณาธิการเข้าใจหลักธรรมและมีความสามารถ ทุกคนรู้ว่าใครเข้าใจความจริงมีทักษะการเรียนรู้ที่มีมาตรฐาน นี่ทำให้ฉันกังวลเล็กน้อย ฉันมีความสามารถปานกลางและไม่มีความเป็นจริงของความจริง หากตอนเสวนาฉันแสดงความเห็นไปเรื่อย จะไม่เป็นการสอนปลาให้ว่ายน้ำเหรอ ถ้าฉันถูกก็คงไม่มีปัญหา แต่ถ้าไม่ ทุกคนคงคิดว่าฉันเดินอวดตัวเอง ทั้งที่เข้าใจความจริงเพียงตื้นๆ นั่นคงน่าอับอาย ฉันเตือนตัวเองอยู่เสมอ ให้ไม่ทำตัวเป็นจุดสนใจ ฟังมากกว่าพูด ดังนั้นเมื่อพวกเราสำรวจประเด็นต่างๆด้วยกัน ฉันแทบไม่เคยแบ่งปันในสิ่งที่ฉันคิดเลย มีครั้งหนึ่งที่ฉันเสนอแนะ ทุกคนเห็นพ้องว่าไม่ถูกต้อง ฉันรู้สึกเสียหน้ามาก เหมือนว่าตอนนั้นฉันไม่ควรบุ่มบาม หรือปากพล่อยจนตัวเองอับอาย ฉันคิดว่าต้องดำเนินการด้วยความระวังและเก็บตัว ในการเสวนาหลังจากนั้น ฉันตั้งใจไม่นำเสนอสิ่งที่ฉันคิด โดยให้คนอื่นๆได้พูดก่อน ต่อมาพี่สาวคนหนึ่งที่มีความสามารถ และมีความรู้จริงเข้าร่วมทีม และเธอได้รับมอบหมายให้ทำงานกับฉัน เมื่อพวกเราคุยกันถึงปัญหาหนึ่ง ฉันมีแนวคิดบางอย่างที่ต้องการจะแบ่งปัน แต่ฉันก็กังวลว่า ถ้าความคิดของฉันผิด และสิ่งที่ฉันพูดไม่สามารถพินิจพิเคราะห์ได้ พี่สาวคนใหม่นี้อาจคิดว่าฉันเซ่อและไร้เดียงสา ฉันคงถูกเปิดโปงในสิ่งที่เป็น และจะทำยังไงหากเธอดูแคลนฉัน เฮ้ยฉันตัดสินใจลืมเรื่องนี้แค่ฟังสิ่งที่เธอพูด ขณะที่เราหารือกันในหลายวันนี้ ฉันไม่ค่อยแบ่งปันมุมมองของฉัน แค่เห็นด้วยกับเธอ นั่นไม่ทำให้ฉันอับอาย และทำให้สิ่งต่างๆง่ายขึ้น
การทำงานร่วมกันแบบนั้นมีประสิทธิภาพไหมคะ
เพราะฉันไม่ได้พูดมาก สภาพแวดล้อมในการร่วมมือกันจึงค่อนข้างน่าเบื่อ บางครั้งเมื่อเธอเจอปัญหา และฉันไม่แบ่งปันความคิดเห็น พวกเราก็แค่ติดอยู่กับปัญหานั้น ผลที่ได้จากงานนั้นต่ำ และความคืบหน้าในงานล่าช้า เมื่อเวลาผ่านไปฉันก็พูดน้อยลงเรื่อยๆ ถึงแม้ฉันมีความคิดเห็น ฉันจะคิดทบทวนอยู่ในใจนานมากก่อนที่จะพูด เฮ้ยฉันรู้สึกหดหู่ และไม่ค่อยมีผลงานมากนัก ฉันติดอยู่ในสภาวะนั้นรู้สึกมืดมัวและทุกข์ยากอย่างพิกล คราวนี้ฉันมาเฉพาะพระพักตร์เพื่ออธิษฐานว่า พระเจ้า ข้าพระองค์ไม่รู้สึกถึงความรู้แจ้งของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในหน้าที่ แทบไม่คืบหน้าในการทำงาน ไม่รู้ว่าอุปนิสัยเสื่อมทรามใดทำให้ทรงรังเกียจ โปรดทรงนำข้าพระองค์ให้รู้จักตัวเองที วันหนึ่ง ขณะที่ฉันทำการทบทวนตัวเอง คำว่าลื่นไถลก็ผุดขึ้นมาในหัว ฉันพบบทตอนนี้ในการค้นหา พระวจนะที่เกี่ยวข้องความว่า บางคนอาจจะไม่เคยเปิดกว้างและสื่อสารสิ่งที่พวกเขาคิดกับผู้อื่น และทุกอย่างที่พวกเขาทำไม่เคยปรึกษาผู้ใด กลับปิดกั้นตนเอง ดูเหมือนจะระวังผู้อื่นในทุกโอกาส พวกเขาห่อหุ้มตัวเองอย่างแน่นหนาเท่าที่เป็นไปได้ นี่ไม่ใช่คนที่เจ้าเล่ห์หรือ ตัวอย่างเช่น พวกเขามีแนวคิดที่เฉลียวฉลาดและคิดว่า ตอนนี้ฉันจะเก็บแนวคิดนี้ไว้ หากฉันแบ่งปัน พวกคุณอาจใช้แนวคิดนี้ และแย่งความสนใจฉันไป ฉันจึงระงับไว้ก่อน หรือหากมีบางสิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจก็จะคิดว่า ฉันจะไม่พูดออกมาตอนนี้ ถ้าฉันพูดและมีบางคนพูดสิ่งที่สูงส่งกว่าล่ะ ฉันจะไม่ดูโง่เขลาหรือ ทุกคนจะมองฉันทะลุปรุโปร่ง มองเห็นจุดอ่อนของฉันในเรื่องนี้ ฉันจึงไม่ควรพูดอะไร ไม่ว่าจะใช้มุมมองหรือใช้เหตุผล ไม่ว่าสิ่งจูงใจจะเป็นอย่างไร พวกเขากลัวว่าทุกคนจะมองพวกเขาออก พวกเขาเข้าหาหน้าที่และผู้คน สิ่งทั้งหลายและเหตุการณ์ด้วยมุมมองและท่าทีแบบนี้เสมอ นี่คืออุปนิสัยแบบไหนกัน คืออุปนิสัยชั่วและเต็มไปด้วยเล่ห์ลวง
อืม อาเมน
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 การอ่านบทตอนนี้ทำให้หัวใจฉันหนักอึ้ง พระวจนะเปิดโปงสภาวะที่แท้จริงของฉัน คำว่าอุปนิสัยชั่วและเต็มไปด้วยเล่ห์ลวงมันช่างสะเทือนใจและไม่สบายใจ ฉันคิดว่าฉันต้องวางแผนยังไง โดยไม่พูดตรงๆ หรือแสดงความคิดเห็นของฉันง่ายๆ ที่จริงฉันเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม ฉันมีมุมมองของตัวเองเรื่องปัญหาที่พวกเราเผชิญอยู่ แต่พอฉันไม่มั่นใจในสิ่งที่คิด ฉันกลัวสิ่งที่พูดจะถูกบอกปัด กลัวเสียหน้าและกลัวถูกผู้อื่นดูแคลน ฉันก็เลยรั้งตัวเองไว้ โดยรับรู้สิ่งที่ผู้อื่นคิดก่อน เราจึงรับเอาสิ่งทั้งหลายจากตรงนั้น นั่นไม่ใช่การลื่นไถลและเจ้าเล่ห์เหรอ
อืม ถูกต้อง
ฉันคิดเสมอว่านั่นใช้ได้กับคนในสังคมที่วางอุบายคิดคดทรยศและฉลาดเกมโกงเป็นนิจ บรรดาเพื่อนและเพื่อนร่วมงานในโลกภายนอกเห็นพ้องว่าฉันเป็นคนที่ไร้เล่ห์มายา ไม่เก็บงำสิ่งจูงใจแอบแฝงในการกระทำ ฉันเกลียดคนที่ลื่นเป็นปลาไหล คนที่มองทิศทางลม ฉันไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นเช่นนั้นเลย แต่แล้วฉันก็ได้เห็นว่า ถึงฉันจะไม่ได้พูดโกหกซึ่งซึ่งหน้า และไม่ได้ทำเหมือนที่คนเหล่านั้นทำ ฉันยังถูกขับเคลื่อนโดยธรรมชาติเจ้าเล่ห์ของตน ฉันระวังท่าทีของผู้คนในทุกอย่างที่ฉันพูดและทำ ฉันก็แค่ไปตามกระแส กลัวจะดูไร้ความสามารถและถูกมองอย่างทะลุปลุโปร่ง ฉันไม่จริงใจด้วยการอำพรางตัวเองเพื่อปกป้องความมีหน้ามีตา ในเวลาที่เผชิญหน้ากับความลำบากในหน้าที่ ฉันไม่เคยแบ่งปันสิ่งที่ฉันคิดโดยง่าย ฉันเจ้าเล่ห์และหลอกลวง ปกปิดความคิด แทบไม่คิดถึงผลประโยชน์ของพระนิเวศเลย ฉันตระหนักว่าที่จริงแล้วฉันเป็นคนที่ลื่นไถลและเจ้าเล่ห์ ฉันคิดเสมอว่าการไม่เป็นคนพูดมากเป็นแค่ส่วนหนึ่งของบุคลิกของฉัน ไม่วิเคราะห์อุปนิสัยเยี่ยงซาตานที่อยู่เบื้องหลังบุคลิกของฉันจริงๆ ฉันจึงเห็นว่าฉันรู้จักตัวเองไม่ดีพอเพียงใด
อืม ใช่ครับ เราไม่เคยเห็นจนพระวจนะเปิดเผยมันออกมา การเอาแต่เงียบและอึกอักที่จะแสดงความคิดเห็น ไม่ใช่คนเก็บตัวและไม่สมเหตุสมผล สิ่งที่ซ่อนอยู่คืออุปนิสัยเจ้าเล่ห์เยี่ยงซาตาน
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ มีพระวจนะอีกบทหนึ่งที่ฉันได้อ่าน ซึ่งช่วยชี้แจงให้สิ่งทั้งหลายชัดเจนสำหรับฉัน
ผมขออ่านนะครับ
เชิญค่ะ
ซาตานทำให้ผู้คนเสื่อมทรามโดยผ่านทางการศึกษาและอิทธิพลของรัฐบาลแห่งชาติกับผู้มีชื่อเสียงและยิ่งใหญ่ คำพูดฝ่ายปีศาจได้กลายเป็นธรรมชาติชีวิตของมนุษย์ไปแล้ว ทุกคนทำเพื่อตนเอง ส่วนคนรั้งท้ายปล่อยให้มารพาไปตามยถากรรม เป็นคติพจน์ยิ่งซาตานที่ถูกปลูกฝังเข้าไปในทุกคนและกลายเป็นชีวิตมนุษย์ไปแล้ว ยังมีคำอื่นๆของปรัชญาสำหรับการดำรงชีวิตที่เป็นเช่นนี้อีก ซาตานใช้วัฒนธรรมตามประเพณีของแต่ละชนชาติในการให้การศึกษาผู้คน ดึงมวลมนุษย์ลงสู่นรกขุมลึกแห่งการทำลายล้างอันไร้ขอบเขต และสุดท้าย ผู้คนก็ถูกพระเจ้าทรงทำลายเพราะพวกเขารับใช้ซาตานและต้านทานพระเจ้า ยังมีพิษซาตานอีกมากมายในชีวิตผู้คนในการประพฤติปฏิบัติและพฤติกรรม พวกเขาแทบไม่มีความจริงเลย ตัวอย่างเช่นปรัชญาของพวกเขาสำหรับการดำรงชีวิตหนทางในการทำสิ่งทั้งหลายคำคมของพวกเขาเปี่ยมด้วยพิษพญานาคใหญ่สีแดงและล้วนมาจากซาตาน ทุกสิ่งที่ไหลเวียนผ่านกระดูกและเลือดของผู้คนจึงเป็นทุกสิ่งของซาตาน มวลมนุษย์ถูกซาตานทำให้เสื่อมทราม น้ำพิษของซาตานไหลเวียนผ่านเลือดของทุกคน เห็นได้ชัดว่าธรรมชาติของมนุษย์นั้นเสื่อมทรามชั่วและเป็นปฏิกิริยานิยม เต็มเปี่ยมและจมจ่อมอยู่ในปรัชญาเยี่ยงซาตาน ในความบริบูรณ์นั้นคือธรรมชาติซึ่งทรยศพระเจ้านี่คือเหตุผลที่ผู้คนต้านทานและยืนหยัดต่อต้านพระเจ้า
อาเมน
อาเมน พระวจนะพูดกับส่วนลึกที่สุดของหัวใจฉัน ฉันค้ำจุนปรัชญาเยี่ยงซาตานมาตลอดนั่นก็คือ เปิดหูและปิดปากและความเงียบดั่งทองคำพูดมากผิดมากโดยเป็นเครื่องรับวิทยุแทนที่จะเป็นเครื่องกระจายเสียงฉันจะต้องไม่แสดงจุดอ่อนหรือดูโง่เขลา โดยการปิดกั้นสิ่งที่ต้องการพูด แนวคิดที่ผิดพลาดมากมายไม่เคยปรากฏออกมา แน่นอนว่าไม่มีผู้ใดชี้ชัดความผิดหรือไม่เห็นด้วยกับฉันได้ฉันจึงรักษาหน้าไว้ได้ทำให้ฉันเชื่อมากขึ้นว่าการทำตามแนวคิดความเงียบดั่งทองคำเปิดหูและปิดปากเป็นวิธีที่ดีที่สุด หลังยอมรับงานของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ฉันยังถูกสิ่งเหล่านี้ควบคุมในการปฏิสัมพันธ์กับพี่น้องชายหญิง ตราบเท่าที่ฉันไม่พูดมากหรือปิดปาก จะไม่มีใครพบความล้มเหลวและข้อบกพร่องของฉันและฉันจะปกป้องภาพลักษณ์ไว้ได้ ฉันใช้ชีวิตตามปรัชญาเยี่ยงซาตานเหล่านี้ เมื่อฉันต้องการแบ่งปันมุมมองของฉัน ฉันคำนวณกำไรขาดทุนของตัวเอง และสิ่งที่คนอื่นคิดเสมอ ถ้าคิดว่ามีโอกาสที่ฉันจะอับอาย ฉันจะเลือกไปทางที่ปลอดภัย โดยไม่พูดหรือทำอะไร พิษเยี่ยงซาตานเหล่านี้ทำให้ฉันลื่นไถลและเหลี่ยมจัดขึ้นทุกที ทำให้ฉันคาดเดาและระวังผู้อื่นมากขึ้นตลอดเวลา ฉันจะไม่เริ่มสร้างสายสัมพันธ์และเปิดใจ งานของฉันกับผู้อื่นน่าหดหู่และซ้ำซากจำเจ ฉันไม่มีทางทำหน้าที่ได้ดีในหนทางนั้น
ใช่ค่ะ พิษและปรัชญาเยี่ยงซาตานพวกนี้อันตรายมาก
อืม
การถูกมันครอบงำทำให้เรากลายเป็นคนหลอกลวงและจอมปลอมขึ้นเรื่อยๆ มากจนเราขาดความเป็นมนุษย์ หากไม่มีการเปิดเผยจากพระเจ้าเราคงไม่เกิดการหยั่งรู้
อืมจริงครับ
ฉันจึงมาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าในการอธิษฐาน ขอให้พระองค์ทรงนำฉันแก้ไขอุปนิสัยอันเสื่อมทรามนี้ หลังจากนั้นฉันก็พยายามเสวนากับบรรดาพี่น้องชายหญิงเพื่อหันหนีจากสิ่งจูงใจส่วนตัวของฉัน และเริ่มเสนอแนวคิดของฉันเอง โดยไม่กังวลว่าจะทำให้ฉันดูเป็นยังไง ฉันนำแนวคิดที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาเสนอต่อบรรดาพี่น้องชายหญิงเพื่ออภิปรายและพูดคุย เมื่อเราประสบความยากลำบากในหน้าที่ ทุกคนจะอธิษฐานและแสวงหาร่วมกัน สื่อสารกัน พวกเราหาทางไปข้างหน้าด้วยวิธีนี้
ขอบคุณ
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้า
ตั้งแต่ที่ฉันถูกซาตานทำให้เสื่อมทราม มีหลายครั้งที่ฉันอดไม่ได้ที่จะทำตามอุปนิสัยเสื่อมทราม ครั้งหนึ่งในการเสวนาเกี่ยวกับปัญหาในหน้าที่ หัวหน้างานสองคนอยู่ที่นั่น ฉันคิดกับตัวเองว่าการพิจารณาแนวคิดกับบรรดาพี่น้องชายหญิงเป็นไปด้วยดี แต่เมื่อหัวหน้างานอยู่ด้วย พวกเขาจะคิดยังไงกับความสามารถของฉัน ถ้าความคิดหรือความเข้าใจของฉันไม่ถูกล่ะ แล้วคิดว่าฉันไม่เหมาะกับหน้าที่นี้ และถ้าพวกเขาดึงฉันออกจากทีมทำงานล่ะ คนอื่นจะคิดกับฉันยังไง ฉันคงสู้หน้าใครไม่ได้อีก ด้วยความกังวลเหล่านี้ ฉันจึงไม่พูดอะไรสักคำตลอดการเสวนา ขณะที่พวกเราสรุปข้อมูล หัวหน้างานคนหนึ่งถามฉันว่าทำไมฉันถึงไม่พูดอะไรเลย
คุณพูดว่าอะไรคะ
ฉันรู้สึกผิดและอึดอัดจริงๆ ไม่รู้จะตอบกลับไปว่ายังไงดี ท้ายที่สุดฉันจึงพูดว่านั่นเป็นการแสดงนิสัยเจ้าเล่ห์ของฉัน ถ้าพูดมากไปก็กลัวพลาดเลยไม่กล้าเปิดปาก จากข้อเท็จจริงนั้นฉันยังรู้สึกไม่สบายใจ แม้ว่าฉันยอมรับความเสื่อมทรามที่แสดงให้เห็น แต่คราวหน้าถ้าเจอสถานการณ์นั้น ฉันยังจะทำแบบเดิมอีกไหม พอทบทวน ฉันก็เห็นว่าถึงแม้ฉันรู้จักตัวเองอยู่บ้าง และได้เทียบตัวเองกับพระวจนะในการเปิดโปงปัญหานี้ ฉันก็ยังใช้ชีวิตตามอุปนิสัยอันเสื่อมทรามเมื่อเผชิญกับความท้าทาย ไม่ได้กลับใจและเปลี่ยนแปลงจริงๆ ฉันมาเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า เพื่ออธิษฐานขอทรงนำให้ฉันได้รู้จักตัวเอง ต่อมาฉันได้อ่านพระวจนะบทตอนหนึ่งมาดูกันนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ตรัสว่า บรรดาศัตรูของพระคริสต์เชื่อว่าหากพวกเขาชอบพูดคุยและเปิดหัวใจของพวกเขาให้กว้างกับผู้อื่นอยู่เสมอ ทุกคนจะมองพวกเขาออกอย่างทะลุปรุโปร่ง และเห็นว่าพวกเขาไม่มีความลึกซึ้งอันใด แต่เป็นแค่ผู้คนธรรมดา และเช่นนั้นแล้วย่อมจะไม่เคารพนับถือพวกเขาอีกต่อไป เมื่อผู้อื่นไม่เคารพนับถือพวกเขานั่นหมายความว่าอย่างไร นั่นหมายความว่า พวกเขาไม่มีที่อันสูงส่งในหัวใจของผู้อื่นอีกต่อไป และว่าพวกเขาดูเหมือนค่อนข้างสามัญ ค่อนข้างเรียบง่าย ค่อนข้างธรรมดา นี่คือสิ่งที่พวกศัตรูของพระคริสต์ไม่เต็มใจที่จะมอง นั่นคือสาเหตุที่เมื่อพวกเขามองเห็นอีกคนหนึ่งในกลุ่มที่ตีแผ่ตัวเองเสมอและพูดว่าตนได้คิดลบและเป็นกบฏต่อพระเจ้ามาตลอด และตนได้ทำผิดพลาดในเรื่องใดไปเมื่อวันวาน และว่าวันนี้ตนกำลังทนทุกข์และเจ็บปวดด้วยเหตุที่เป็นบุคคลไม่ซื่อสัตย์ พวกศัตรูของพระคริสต์ย่อมไม่มีวันพูดสิ่งทั้งหลายเช่นนั้นเลย แต่กลับซ่อนเร้นสิ่งเหล่านั้นเอาไว้ลึกๆข้างในต่อไป มีบางคนที่พูดน้อยเพราะพวกเขามีขีดความสามารถอ่อนด้อยและมีความรู้สึกนึกคิดที่เรียบง่าย และไม่มีความคิดมากมาย ดังนั้นคำพูดที่พวกเขากล่าวจึงมีน้อย ลูกหลานของพวกศัตรูของพระคริสต์ก็พูดน้อยเช่นกัน แต่นี่ไม่ใช่สาเหตุ ตรงกันข้าม สาเหตุคือปัญหาด้านอุปนิสัยของพวกเขา พวกเขาพูดน้อยเมื่อพวกเขามองเห็นผู้อื่น และเมื่อผู้อื่นพูดถึงเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่ง พวกเขาจะไม่เสนอความคิดเห็นง่ายๆ เหตุใดเล่าพวกเขาจึงไม่เสนอความคิดเห็นของพวกเขา ก่อนอื่น แน่นอนว่าพวกเขาไม่มีความจริง และไม่สามารถมองแก่นของเรื่องอันใดออก ทันทีที่พวกเขาพูด พวกเขาก็ผิดพลาด และผู้อื่นย่อมจะมองเห็นพวกเขาในสิ่งที่พวกเขาเป็น ดังนั้นพวกเขาจึงแสร้งทำตัวเงียบๆและลึกซึ้ง เพื่อให้ผู้อื่นไม่สามารถประเมินวัดพวกเขาได้อย่างแม่นยำ และถึงขั้นทำให้ผู้อื่นคิดว่าพวกเขาปราดเปรื่องและยอดเยี่ยม ในหนทางนี้ ไม่มีใครเลยที่จะคิดว่าพวกเขาไม่สลักสำคัญ เมื่อได้เห็นอากัปกิริยาที่สงบเยือกเย็นและสำรวมของพวกเขา ผู้คนจะนึกถึงพวกเขาในแง่ดี และไม่กล้าสบประมาทพวกเขา นี่คือความเจ้าเล่ห์กลิ้งกลอกและความชั่วของพวกศัตรูของพระคริสต์ การที่พวกเขาไม่เสนอความคิดเห็นง่ายๆ เป็นส่วนสำคัญของอุปนิสัยนี้ของพวกเขา พวกเขาไม่เสนอความคิดเห็นโดยง่าย ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีความคิดเห็น พวกเขามีความคิดเห็นที่ไม่ถูกต้องและบิดเบี้ยวบางอย่าง เป็นความคิดเห็นที่ไม่สอดคล้องกับความจริงแต่อย่างใด และมีแม้กระทั่งความคิดเห็นบางอย่างที่ไม่สามารถเผยให้รู้ได้ กระนั้น ไม่ว่าพวกเขามีความคิดเห็นแบบใด พวกเขาไม่เสนอความคิดเห็นเหล่านั้นอย่างอิสระ การที่พวกเขาไม่เสนอความคิดเห็นอย่างอิสระ ไม่ใช่เพราะพวกเขากลัวว่าผู้อื่นอาจจะรับเอาความชอบเกี่ยวกับความคิดเห็นเหล่านั้นไป แต่เพราะพวกเขาต้องการที่จะซ่อนเร้นความคิดเห็นเหล่านั้น พวกเขาไม่กล้าเผยให้เห็นความคิดเห็นของพวกเขาตรงๆ ด้วยกลัวว่าสิ่งที่พวกเขาเป็นจะถูกมองเห็น พวกเขารู้จักขีดจำกัดของพวกเขาเอง และพวกเขามีเหตุจูงใจอื่น สิ่งที่น่าอับอายที่สุดเหนืออื่นใดก็คือ พวกเขาปรารถนาที่จะได้รับการยอมรับนับถือว่าสูงส่ง นั่นไม่น่าเดียดฉันที่สุดหรอกหรือ
อาเมน
อาเมน ทุกพระวจนะซัดกระหน่ำฉันไปจนถึงแก่น ฉันยึดติดแนวคิดที่ว่าความเงียบดั่งทองคำและพูดมากผิดมาก ฉันแค่ปกป้องภาพลักษณ์ตัวเอง กลัวพูดผิดแล้วถูกหัวเราะเยาะและถูกเหยียดหยาม แต่ประเด็นคือฉันต้องการได้รับสถานะในสายตาผู้อื่น ฉันต้องการให้ทุกสิ่งที่พูด ทุกความคิดที่แสดงออกมา ได้รับการเลื่อมใสและเห็นชอบจากผู้อื่นเพื่อขอการยกนิ้วให้ ดังนั้นเพื่อบรรลุเป้าหมาย ฉันจึงมักอำพรางตัวเอง เค้นสมองอยู่เสมอ ย้ำคิดกับทุกสิ่งที่ฉันพูดและทำ จะได้ดูเหมือนเป็นบุคคลที่มีความคิดและความรู้ความเข้าใจเชิงลึก ในการเสวนากับหัวหน้างาน ฉันหมกมุ่นอยู่กับการปกป้องภาพลักษณ์และสถานะ ฉันจึงไม่กล้าแสดงความคิดเห็น คิดว่ามันคงไม่เป็นไรถ้าฉันคิดถูก แต่ถ้าฉันคิดไม่ถูก ฉันคงเปิดเผยการขาดความเข้าใจ หากหัวหน้างานไม่ประทับใจ และฉันสูญเสียหน้าที่ไป สถานะของฉันต่อคนอื่นก็จะพังทลาย เพื่อเก็บงำสิ่งจูงใจอันมุ่งร้ายนี้ฉันก็แค่ปิดปาก กลัวที่จะเปิดใจเกี่ยวกับความคิดและความเห็นของฉัน ไม่กล้าพูดแม้แต่คำง่ายๆว่า ฉันไม่เข้าใจด้วยซ้ำ นั้นน่าดูหมิ่นน่าเวทนายิ่งนัก ฉันตระหนักว่าในความร่วมมือกับผู้อื่นในหน้าที่ และการมีปฏิสัมพันธ์กับพี่น้องชายหญิง ภายนอกฉันนิ่งเงียบและซื่อสัตย์ แต่ภายในเก็บงำความเจ้าเล่ห์ไว้ ฉันซ่อนความน่าเกลียดของฉัน ปลอมตัวและทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิด แม้แต่ตอนชุมนุมที่พูดคุยถึงปัญหา ฉันก็ยังทำตัวตามน้ำ หวังจะรักษาสถานะและภาพลักษณ์ในสายตาผู้อื่น ฉันรักภาพลักษณ์และความมีหน้าตามากกว่ารักความจริงและความชอบธรรม นี่คืออุปนิสัยเจ้าเล่ห์และชั่วของศัตรูของพระคริสต์ที่ฉันกำลังเปิดเผย เมื่อทบทวนตัวเองถึงจุดนี้ก็มองเห็นว่าสภาวะของฉันอันตรายแค่ไหน ฉันคิดว่าในยุคพระคุณ พระเจ้าได้ตรัสกับพวกที่ไม่ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ เมื่อนั้นเราจะกล่าวแก่พวกเขา เราไม่เคยรู้จักพวกเจ้าเลย เจ้าผู้ทำความชั่วจงไปเสียให้พ้นหน้าเรา ฉันมีความเชื่อ แต่ฉันไม่นำพระวจนะมาปฏิบัติ และไม่ทำสิ่งที่สัมพันธ์กับชีวิตจริงให้พระเจ้าพอพระทัย ฉันไม่สามารถเปิดใจต่อบรรดาพี่น้องชายหญิงในการสามัคคีธรรม กลับปกปิดด้านที่ไม่พึงปรารถนาอยู่เสมอ ทำทุกอย่างเพื่อปกป้องภาพลักษณ์ ทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิด เพื่อที่พวกเขาจะได้เคารพฉัน ฉันดิ้นรนต่อสู้กับพระเจ้าเพื่อสถานะ ฉันอยู่บนเส้นทางศัตรูของพระคริสต์ที่ต่อต้านพระเจ้า หากฉันไม่กลับใจ ท้ายที่สุดฉันคงถูกพระเจ้าทรงกำจัดทิ้ง
โอ๊ยตาย นั่นร้ายแรงมากนะคะ
อืม
ในที่สุด การเข้าใจสิ่งนี้ทำให้ฉันรู้สึกขยะแขยงธรรมชาติอันเสื่อมทราม และทำให้ฉันเห็นว่าการไล่ตามแบบนั้นต่อไปจะอันตรายเพียงใด ฉันต้องมาเฉพาะพระพักตร์และกลับใจ ละทิ้งเนื้อหนังและนำพระวจนะไปสู่การปฏิบัติ เมื่อฉันเปิดใจกับพี่น้องชายหญิงเกี่ยวกับสภาวะของฉัน พี่สาวคนหนึ่งก็ส่งพระวจนะบทตอนหนึ่งมาให้ ฉันอยากอ่านให้ฟังค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
เมื่อผู้คนทำหน้าที่ของตนหรืองานใดๆเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า หัวใจของพวกเขาต้องบริสุทธิ์ ประดุจน้ำชามหนึ่ง ใสกระจ่าง ท่าทีของพวกเขาต้องถูกต้อง ท่าทีแบบไหนที่ถูกต้อง ไม่ว่าเจ้าทำสิ่งใดอยู่ เจ้าสามารถแบ่งปันสิ่งที่อยู่ในหัวใจ แนวคิดใดก็ตามที่อาจมีกับผู้อื่น หากพวกเขาบอกว่าแนวคิดนี้ใช้ไม่ได้ผลและให้คำแนะนำที่แตกต่างไป เจ้าจงฟังและพูดว่าเป็นแนวคิดที่ดีลองทำตามกันเถอะ แนวคิดของฉันไม่ดี ขาดความเข้าใจเชิงลึกยังไม่ถูกพัฒนา จากคำพูดและความประพฤติของเจ้า ทุกคนจะเห็นว่าเจ้ามีหลักธรรมที่ชัดเจนในการปฏิบัติตน ไม่มีความมืดในหัวใจของเจ้า เจ้ากระทำและพูดอย่างจริงใจ โดยท่าทีที่ซื่อสัตย์ เจ้าเรียกพลั่วว่าพลั่ว หากมันใช่ก็ใช่ ถ้าไม่ใช่ก็ย่อมไม่ใช่ ไม่มีเล่ห์กล ไม่มีความลับ แค่บุคคลที่โปร่งใสมากคนหนึ่ง นั่นไม่ใช่ท่าทีแบบหนึ่งหรอกหรือ นี่คือท่าทีที่มีต่อผู้คน เหตุการณ์ และสิ่งต่างๆ ซึ่งแสดงถึงอุปนิสัยของคนนี้ ฉันยังได้อ่านพระวจนะตอนนี้ด้วยความว่า พระเจ้าทรงเอ่ยขอผู้คนไม่ให้เล่ห์ลวง แต่ให้ซื่อสัตย์ ให้พูดและทำสิ่งทั้งหลายอย่างซื่อสัตย์ นัยยะสำคัญที่พระเจ้าตรัสนี้คือการทำให้ผู้คนมีสภาพเหมือนมนุษย์ที่แท้จริง เพื่อไม่ให้พวกเขามีลักษณะสภาพเสมือนซาตานที่พูดเหมือนงูเลื้อยไปตามพื้น พูดกำกวมบดบังความจริงอยู่เสมอ กล่าวคือพระเจ้าตรัสเช่นนั้นเพื่อให้ผู้คนใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี เที่ยงตรงทั้งคำพูดและการกระทำ ปราศจากด้านมืด สิ่งน่าอายมีหัวใจบริสุทธิ์ สิ่งภายนอกสอดคล้องกับสิ่งภายใน พวกเขาพูดตามสิ่งที่หัวใจคิด และพวกเขาไม่หลอกลวงผู้ใดหรือพระเจ้าไม่ปิดบังสิ่งใดไว้ มีหัวใจดุจดังแผ่นดินที่บริสุทธิ์ นี่คือวัตถุประสงค์ของพระเจ้าในการให้ผู้คนเป็นคนซื่อสัตย์
อาเมน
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 ฉันได้เห็นว่าพระเจ้าทรงโปรดผู้คนที่ซื่อสัตย์ คนซื่อสัตย์นั้นเรียบง่ายตรงไปตรงมา ปราศจากเล่ห์ลวงหรือความเจ้าเล่ห์ต่อพระเจ้าและไร้เล่ห์เหลี่ยมกับผู้อื่น พวกเขาพูดสิ่งที่อยู่ในหัวใจออกมาโดยไม่บิดเบือน ทั้งพระเจ้าและมนุษย์จะได้เห็นหัวใจที่แท้จริงของพวกเขา นี่คือวิธีที่บุคคลควรแสดงตนเที่ยงตรงและเปิดเผย บุคคลที่ซื่อสัตย์รักความจริงและรักสิ่งที่เป็นบวก จึงรับความจริงและถูกพระเจ้าทำให้เพียบพร้อมง่ายขึ้น ในทางกลับกัน คำพูดและการกระทำของฉันไม่โปร่งใส ฉันน่าสงสัยและฉลาดแกมโกง ฉันไม่สามารถพูดคำที่แท้จริงจากหัวใจในการมีปฏิสัมพันธ์และร่วมมือกับผู้อื่น และไม่มีทางที่ฉันจะเข้าใจและรับความจริงได้ พระเจ้าทรงรู้ความสามารถของฉันทั้งภายในและภายนอก ทรงรู้ว่าฉันเข้าใจความจริงลึกซึ้งเพียงไหน การปลอมแปลงตัวของฉันหลอกคนอื่นได้ แต่ไม่มีวันหลอกพระเจ้าได้ พระเจ้าทรงเห็นความชั่วและน่ารังเกียจที่ฉันเล่นเกมและไม่ซื่อสัตย์อยู่เสมอ ไม่มีทางที่พระองค์จะทรงพระราชกิจเพื่อนำฉัน การนำความจริงไปสู่การปฏิบัติตามที่พระเจ้าทรงประสงค์และเป็นคนที่ซื่อสัตย์ การเปิดใจต่อผู้อื่นไม่ว่ามุมมองของฉันจะผิดพลาดหรือไม่ จะไม่เหนื่อยนักและนั่นนำความชื่นบานมาสู่พระเจ้าเช่นกัน แค่เปิดปากเท่านั้น ฉันก็เรียนรู้ได้ว่าฉันเข้าใจผิดตรงไหน คนอื่นก็ให้คำแนะนำและช่วยเหลือได้ เป็นทางเดียวที่ฉันจะก้าวหน้า นั่นแปลว่าฉันเสียหน้าเล็กน้อย แต่เป็นประโยชน์ต่อการเข้าใจความจริงและการเติบโตในชีวิต
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
ใช่ค่ะ ฉันนึกถึงเพลงสรรเสริญท่อนหนึ่งขึ้นมา เพลงขีดความสามารถของฉันต่ำ แต่หัวใจของฉันแท้จริง การมีหัวใจซื่อสัตย์ในหน้าที่สำคัญมาก
ครับ
ค่ะ
เราต้องรักษาท่าทีที่ซื่อสัตย์นี้ไว้ แม้จะมีหลายครั้งที่เราโง่เขลา ไม่เข้าใจหรือทำผิดพลาด หากเราไร้เล่ห์เหลี่ยมและซื่อสัตย์ พระเจ้าจะทรงชี้และนำเรา
อาเมน
จริงค่ะ ก่อนหน้านี้ฉันไม่รู้ว่าควรประพฤติตัวยังไง แต่เมื่อพระเจ้าทรงจับมือเราสอนวิธีพูดและปฏิบัติตน เราก็ใช้ชีวิตเสมือนมนุษย์ได้ ฉันมาเข้าใจเจตนารมณ์ของพระเจ้า มีกำลังใจและยังได้รับเส้นทางการปฏิบัติ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้า
พระเจ้า
เมื่อทำงานกับพี่น้องชายหญิง หรือสื่อสารกับหัวหน้างานในหน้าที่ของฉัน ฉันเริ่มที่จะเปิดใจ และไม่มีความลับ หยุดปกป้องความมีหน้าตาและสถานะของฉัน ฉันลองแบ่งปันสิ่งที่คิดอย่างตรงไปตรงมากับบรรดาพี่น้องชายหญิง ฉันบอกพวกเขาว่าแนวคิดนี้ไม่ได้คิดมาดีนัก ความเข้าใจฉันตื้นเขินหรือง่ายไป ฉันเปิดรับทุกคำแนะนำ การปฏิบัติสิ่งนี้ทำให้ฉันเป็นอิสระ และการพูดอะไรผิดไม่ได้ทำให้อับอาย อันที่จริงการปลอมตัวอยู่เป็นนิจและสร้างภาพลักษณ์เทียมเท็จให้ผู้อื่นเลื่อมใส คือสิ่งน่าซื่อใจคดและไร้ยางอาย ฉันเริ่มทำงานเคียงข้างพี่สาวคนที่อยู่ในทีมมานานที่สุด เธอทำได้ดีในงานของพวกเราและในการสามัคคีธรรมว่าได้ความจริง ดังนั้นแล้วฉันจึงลังเล ที่จะแสดงทัศนะในงานของฉันกับเธอ เพื่อที่ฉันจะไม่เปิดเผยข้อบกพร่องและดูเหมือนมีไหวพริบมากขึ้น เมื่อแนวคิดนั้นปรากฏออกมา ฉันรู้ทันทีว่าฉันต้องการปลอมตัวอีกครั้ง ฉันจึงอธิษฐานต่อพระเจ้าและละทิ้งตัวเอง ในการเสวนากับพี่สาวคนนั้นตั้งแต่นั้นมา ฉันก็ไม่ฝืนเก็บตัวเองอีกต่อไป แต่สมัครใจที่จะแบ่งปันมุมมองของฉัน การเสวนาร่วมกันช่วยให้เห็นว่ามุมมองของฉันใช้ได้จริงหรือไม่ และมีข้อบกพร่องตรงไหน เธอเห็นจุดอ่อนของฉันและให้คำแนะนำที่สอดคล้องได้ ความร่วมมือแบบนี้ทำให้งานและขอบเขตความเข้าใจหลักธรรมของฉันคืบหน้า
ขอบคุณ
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 พระเจ้า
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 ประสบการณ์ของฉันคือโดยการสมัครใจสื่อสารและมีการสนทนากับผู้อื่น เป็นคนซื่อสัตย์และโดยทำหน้าที่ซึ่งเผชิญกับพระเจ้าโดยตรง ความมืดในหัวใจก็จางลงมากและฉันสบายใจขึ้นเยอะ ฉันก็เริ่มทำหน้าที่ได้ดีขึ้นมากเช่นกัน ฉันขอบคุณสำหรับการทรงนำของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าการปฏิบัติความจริงนี่ดีจริงๆ ไม่ใช่แค่รู้สึกอิสระ แต่ทำให้หน้าที่เกิดผลด้วย ตอนนี้ฉันรู้วิธีปฏิบัติแล้วค่ะ
อาเมน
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 ขอบคุณ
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 พระเจ้า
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 พระวจนะชำระให้บริสุทธิ์และช่วยเราให้รอด